โยงขอบคุณครับตอนนี้เพิ่งเปลี่ยนมาใช้ จี เอส อาร์ รู้สึกโอเคขึ้นกว่าเก่ากำลังสนใจเอา Cloud Control สองเลยลองถามดู โอ้ จี เอส อาร์ อายุการใช้งานต่ำมากเลยนะ จี เอส อาร์ เป็นแผ่นรองเมาส์ที่แพ้เรื่องความชื้นสุดๆเลย เจอความชื้นคือพร้อมจะพังไปเลยครับ ลองดู Game Sense ดูครับ ถ้าอยากได้ถ้าอยากได้แผ่นรองเมาส์ที่ความเร็วใกล้ๆเคียงกับ จี เอส อาร์ Game Sense Radar ลองดู Game Sense Radar นะ แผ่นรองถ้านานๆไปพี่จะซื้อใหม่หรือซักครับ ถ้ามันเกิน หก เดือนพี่ซื้อใหม่เลยจ้ะ
ลาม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 บนตบตบตบ
Top one. They all low, they all low, they all low.
จริงจริง
Yeah, yeah, I'm pushing, I'm pushing. Ramata one, Ramata one, Shinja one.
ตลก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 
Get cut, cut, back, back, back. I'm, I'm pushing payload. ถ้าไม่ใช่รุ่นปกติพุทธจะไม่ซื้อเด็ดขาดเลย
เขาจะโดนชิป
โอ้โอ unlucky
ดูวันไหนวันไหน push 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 ตบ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 ตลบตลบ
คนที่โชคดีที่สุดคือคนที่ไม่รู้สึกว่ามันมันมีปัญหาอะไรอ่ะเอออย่างพุทธอะพุทธเป็นคนที่จับจับความสังเกตเล็กๆน้อยๆได้ค่อนข้างง่าย ส่วนตัวพุทธให้ Saturn ลื่นกว่า ลื่นกว่าลื่นกว่าประมาณระดับหนึ่งประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ถอย ไอฟอนไอฟอน
One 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 both one both one Kiko one Shinja one cut cut Sojourn Sojourn kill Sojourn come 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 come
Stay out of my way.
Nice.
Pushing robot.
Hey.
ต้าโนชิปโนอีต้าโนชิปโนอี
Enemy turret down. Let the Kitsune guide you.
โอต้าโนโนชิปโอต้าโนชิปโนอี
Temple of Dream อย่าซื้อเด็ดขาด อันนี้พี่เตือนด้วยความหวังดี ความเร็วใกล้เคียงกัน แต่ Temple of Dream ถ้าฝนตกปุ๊บหนืดทันทีเลย แต่ซื้อมาแล้วพอวันนั้นพอวันถัดมาประมาณสักสองวันฝนตกปุ๊บ ความรู้สึกเปลี่ยนเปลี่ยนชนิดที่แบบ ไม่อยากใช้อีกเลยอะอืม
โอต้าโนชิปโนอีโอต้าโนชิปโนอีไกยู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 โต
Soldier itching.
ตะวัน
Now.
ตะวัน
Stop that barricade in its tracks.
เซิร์ฟเกาหลีเสถียรมาก ไม่มีปัญหาเลย อ่าพี่ไม่ได้เล่นเซิร์ฟสี่ <laughs> เพราะนั้นพี่เลยตอบไม่ได้ว่าเซิร์ฟสี่เป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเกาหลีเล่นเล่นลื่นทุกวันเลย ไม่มีปัญหาเลยสักนิดเดียว
โอซาโนชิปโอซาโนชิปไกโอซาโนอี
ความเสถียรเซิร์ฟเกาหลีพี่ให้เก้าเต็มสิบเลยแหละ เก้าจุดห้า ด้วย หนืดเท่ากับพังใช่หรือไม่ ไม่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 จำเป็น มันจะมีหนืดอยู่หลายความหมายหนืดเพราะว่าฝนตกแสดงว่าแผ่นรองเมาส์ตัวนี้ไม่เหมาะกับความชื้นแผ่นรองเมาส์นี้ยังไม่ดีพอ
สโลสโลสโล
แบบที่สองคือหนืดเพราะว่าใช้ไปนานๆแล้วหนืดเนื่องจากอ่าหนืดเพราะว่าใช้ไปนานๆแล้วคราบคราบเหงื่อมันฝังลึกอยู่ในแผ่นรองเมาส์เลยเกิดความหนืดอันนี้ต้องซัก
ว่าไงว่าไง
กับสาม
โรบอท
หนืดเพราะว่ามันพังไปแล้ว อ่าความหนืดมันมันมันมีได้หลายสาเหตุนะ
โอซาโนชิปไก no E no E no E no shift no E ไปดับเบิลไปดับเบิลโอซาวัน
I know you.
สโลได้นะไม่มีฮิวไม่มีฮิว
อย่าอย่าอย่าสโลสโลสโลเออเพคอนเนอร์เพคอนเนอร์
ถอยก่อนถอยก่อน
ท็อปวันท็อปวันท็อปวัน
nice
โอซาโนชิปโนอีโอกาโตโอซา
โอซาแคนได้โอซาแคนได้ โอซาพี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 โอนชก เมอร์ซี่เมอร์ซี่เมอร์ซี่
มาติมาติ
nice แอล จี จี จำเป็นต้องซื้อรุ่น Pro ไหมไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นแต่รุ่น Pro จะคุณภาพสูงกว่าเท่านั้นเอง คุณพ้นแนะนำคีย์บอร์ด คิว เค เจ็ดสิบห้า ไหมถ้าสนใจ custom คีย์บอร์ดแล้วอยากเพิ่งเริ่มเล่น คิว เค ถือว่าเหมาะครับเหมาะสำหรับคนเพิ่งเริ่มเล่น
Go back go back go back go back ยูจุ๊บยูจุ๊บยูจุ๊บนาโนเลยนะ They use top they use top นาโนแล้วตัวจุด
อยู่ที่ว่าเราเราสบายใจจะเล่น ping ประมาณช่วงไหน อย่างพุทธเนี่ย ping ping ร้อยหนึ่งเนี่ยสู้ ping หลักหน่วยได้สบายๆเลย
โอ้ยซ่าโนชิไก เอวิพุชเอวิพุช ชิปชิปอาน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 า
โอ้ยซาวัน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 
อย่าอย่าพุชพุชพุช
Next in the queue.
มาเลยมาเลยมาเลย
มาสิมาสิมาสิคัด
Nice try, honey.
จ้าคนเดียว
แต่ไม่แนะนำ อาร์ เค เหรอครับไม่แนะนำครับ คิว เค กับ อาร์ เค นี่คือคนละเกรดเลยนะ มันไม่ใช่ถูกและดีอ่ะมันเรียกว่าถูกและแย่ประมาณนั้น อ่า
Let's go! They never learn.
Orisa no shift. Hold here, hold here. Wait, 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 wait. Uh, can you nano me, nano me, nano me, nano me? Bubble, bubble. Nice one. Orisa one, Orisa one.
Enemy turret.
Orisa, Orisa. One, Mercy, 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 Mercy.
Last chance to stop that robot.
Nice. พี่ไม่ได้เอาใจพี่แค่เอาชนะลูก <laughs> พี่กลัวแพ้ Sojourn Sojourn itching Sojourn one นะ โอ้ Welcome back พี่มูสวัสดีมิวด้วยครับ Welcome back to นะ ช่วงนี้ไม่เล่น Sojourn แล้วเหรอครับ โอ้ยผมเล่น Sojourn ไม่ค่อยเก่งแหละ นั่นคือเหตุผล แต่ Sojourn เก่งนะแต่
They have one healer.
พุทธมีปัญหาคือพุทธไม่เก่ง Sojourn พุทธยิงขี้ขวาไม่ค่อยโดนนะ
ไปไปไม่ยิงไม่มียิงไม่
โอเคโอเคโอเคถอยละซิมซิมคือ Sojourn มันเก่งตอนที่เราคลิกขวาโดนแต่ปัญหาคือพุทธเล่นแล้วพุทธคลิกขวาไม่โดนเนี่ยแหละ
You owe me one.
แล้วพุทธก็เลยเล่น Ashe เพราะว่าอะไรเพราะว่า Ashe มันยิงง่ายกว่าทำ damage ง่ายกว่าปิด damage ง่ายกว่ามันเหมือนมันไม่ต้องฝึกอะ feel feel นั้นอะแต่ Sojourn คือถ้าไม่ฝึกนี่คือแบบยิงไม่โดนเลยอะเหมือนต้องขายวิญญาณ
เจอ top left.
พี่พุทธทำได้อยู่แล้วโอ้ยไอทำได้ไอทำได้แต่พี่ต้องแค่ต้องให้เวลากับมันไงแต่คือพี่ไม่ใช่ ดี พี เอส ที่ต้องเล่น Sojourn นะอ่าตอนตอนซ้อมทีมพี่ไม่ต้องเล่น Sojourn ไงพี่ก็เลยไม่จำเป็นต้องฝึกพี่คิดว่า meta ไหนแคสซิดี้จะกลับมาฮิตครับสำหรับพี่นะถ้าแคสซิดี้จะกลับมาเป็น meta ต้อง buff ให้แคสซิดี้ยิงไกลกว่าเดิมครับเพราะว่าถ้าแคสซิดี้ยังยิงใกล้ขนาดนี้อยู่แคสซิดี้ไม่น่าเล่นถูกไหม
Maybe we can. เราจะผิด
เราลองไปเทียบ damage Ashe Sojourn กับแคสซิดี้สิ Sojourn เล่นได้ทั้งสองระยะใกล้กลางไกล Ashe ก็เล่นได้ใกล้กลางไกลไกลอาจจะ drop drop หน่อยแต่มันก็เล่นได้ใกล้กลางไกลอยู่ดีแต่ในขณะเดียวกันแคสซิดี้เล่นได้แค่ใกล้ใกล้ใกล้อย่างเดียวมันก็เลยทำให้ตัวมันไม่ค่อยอรรถประโยชน์อ่ะเขาต้องทำให้แคสซิดี้มันยิงไกลกว่านี้
My ultimate is ready.
วิดีโอในโจวิดีโอในโจแคมป์วิดีโอเมนวิดีโอเมน
Meta ตอนนี้ตัวอะไรบ้างครับยังเป็น meta เดิมอยู่ครับ Tracer Ashe Sojourn ส่วนแท้งก็ยังเป็น Winston D.Va Sigma แล้วก็ Orisa อยู่เหมือนเดิม มีรามาต้าโผล่เข้ามาเพิ่ม
They never learn. Much better.
เหตุผลที่ Mercy เป็น meta เพราะว่า Ashe Sojourn แล้วก็ Ashe กับ Sojourn นิยมเนาะ Mercy ทำให้ Ashe กับ Sojourn ยิงแรงขึ้นนั่นเอง
มาที่มาที่ฮาร์ดมาที่ฮาร์ดไม่กดโนอี
เออ Junker Queen behind one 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 นะ one จริงโอ้โอ้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Somebody get me some healing. How y'all doing?
Ashe มันต้อง reload แบบตอนตอนที่เราไม่ได้ทำ damage อย่างเงี้ยแบบ
อ่านิวนิวนิวอานานิวนิว
เราก็ต้อง reload บ่อยๆอ่าเหมือนห้ามลืม reload เลย อ้าวซีไน
โอ้
ลืม point กันเชย
แบ็คแบ็คแบ็ค
Out of my space. That one's on the house.
เราจะหา scope Widow ให้เท่ากับ Ashe ยังไงดีครับใช้โปรแกรมคำนวณครับ
เออซิมซิมซิม
แนะนำให้ใช้โปรแกรมคำนวณนะ อย่างพุทธพุทธใช้โปรแกรมคำนวณ แต่ถ้าถามว่าตัวพุทธเองอะ ใช้ความเร็วเมาส์ของ Widow กับ Ashe เท่ากันไหมตอบเลยว่าไม่เพราะว่าลองใช้แล้ว
โลโล we have no
ยิงไม่แม่นแม้ว่าจะจะใช้โปรแกรมคำนวณให้มันเท่ากันแล้วแต่ยิงไม่แม่นก็เลยต้องเล่นไม่เหมือนกัน อย่าฮี อย่าฮีปารัมปาตาวิกตาเฮ อุ้ยหลับสวย Ashe skin นี้จะกลับมาขายอีกไหม Ashe skin อาจารย์แดงเป็น Ashe ที่ไม่ไม่ไม่มีขายครับเป็น skin แจกเพราะฉะนั้น ถามว่าจะมีมาในรูปแบบขายไหมตอบเลยว่าไม่มีแต่อาจจะมาในรูปแบบแจกอีกครั้งหนึ่งมีโอกาสมีโอกาสเดียว ข้อดีของระเบิด stun คือสู้แทงได้ง่ายขึ้น แต่ระเบิดระเบิดตอนนี้ทำให้ ดี พี เอส ฝั่งตรงข้ามเล่นยากขึ้นครับ
นานานา
ผัดกะเพราใส่ถั่วฝักยาวไหมขึ้นอยู่กับเชฟครับถ้าเชฟมองว่าการใส่ถั่วฝักยาวอร่อยก็ก็
อานาครับอานาครับ อานาเฮียนะ
respect เขาเพราะว่าอาหารไม่มีสูตรตายตัวครับเป็นเรื่องของศิลปะ
นี่กดลงตู้ นาพี่นะพี่นะพี่
ฮานาชื่อเซต
Get out of my way.
โกโกพี่โกพี่โกพี่พี่โกพี่ รับดูรับดู โกไฟโกไฟ
พูดอยากให้มองแบบนี้ว่าการทำอาหารมันมันมันคือการวาดรูปอ่ะมันอยู่ที่คนวาดว่าคนวาดอยากวาดไปในทิศทางไหน พิซซ่าสับปะรดก็คือพิซซ่าปฏิเสธไม่ได้ยังไงก็เป็นพิซซ่า ตอนนี้รามาต้ามีโอกาสโดน nerf ulti สูงมากเพราะว่า ulti รามาต้ามันอยู่นานเกินไปเขาอาจจะ nerf ทำให้มันแบบเห็นเขาบอกว่าเขาจะ nerf ให้มันไม่อยู่ถาวรแล้วนะ ทางทีมงานเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ขอบคุณโดโดซอนลาซอนด้วยครับสำหรับ subscribe ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
พี่กดโนชิปพี่กดโนชิป
สนับสนุนกันมาสิบแปดเดือนแล้วขอบคุณมากเลยนะครับเวลาผ่านไปไวเหมือนกันนะ แป๊บๆก็แบบรู้จักกันเดือนครึ่งแล้ว
Not leave this blood unturned.
เออสอบปัดพูดเป็นรถ
แป๊บๆน้องก็ sub พี่มาสิบเก้าเดือนแล้วเนาะไวมากเลยอะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมาก
อานาพี่นะ
อยากให้ Ashe ใส่กระสุนไวกว่านี้อุ้ยพูดว่า Ashe ใส่กระสุนไวแล้วนะ ถ้า Ashe มันใส่กระสุนไวกว่านี้พูดว่าแคสซิดี้ไม่ต้องเล่นเลยอะ
ปัดทู
อย่างน้อยมันต้องแบบมีจุดอ่อนบ้างสิ แบบนานขึ้นแต่แต่ไม่อยู่ถาวรก็ดีนะเขาใช้คำว่าเขาจะทำให้ ulti รามาต้าอยู่ได้แค่ยี่สิบวิแบบ max เลยนะคือไม่เกินยี่สิบวิประมาณนั้น เท่าที่พุทธอ่านมาเห็นเขาบอกว่า ulti รามาต้าเนี่ยมันจะ ถ้าเกิดศัตรูอยู่ในระยะเนี่ยมันจะวิ่งช้าลงเฉยๆมันจะไม่ stop
เอ่ออันนั้นดิอันนั้นดิ
เวลาแล้วมันจะไม่หยุดเวลาแล้วอ่ะ
อันนั้นอันนั้น ไว้โจไว้โจอันนั้นดิ
I'll be keeping the change.
โอเคไหนเตอร์ โมมีโมมีโมม ไปเด้อวิดีวิดีเอ่อคิริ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 
ตอน ulti Ashe ถ้าเล็งพื้นบ๊อบจะชนฮีโร่ไหมครับบ๊อบจะวิ่งไปข้างหน้าจนกว่าจะจะชนกำแพงหรือชนศัตรูครับต่อให้เราวางเมาส์พื้น
หน้านะ
หรือวางขึ้นฟ้า การหันเมาส์ของของ Ashe ไม่มีผลต่อการวางบ๊อบนะ เพราะสุดท้ายบ๊อบบ๊อบจะเล็งไปที่หน้าตรงหน้าตรง เสมอ เอาจริงนะอยากจะชมว่าตัวเองยิงแม่นนะแต่ก็แบบ
วินดับเบิลวินดับเบิล เอ๊ะ ตาพี่ พิโก พิโกพีมาตี้พี พิโกโนทีพีพิโกโนทีพีไง วิดีวิดี
เอาจริงนะรู้สึกว่าช่วงนี้ภูมิใจในในความตั้งใจของตัวเองมากขึ้นมากเลยนะรู้สึกว่าแบบมันเริ่ม pay off แล้วอะมันเริ่มแสดงให้เห็นผลแล้วว่าเอ้ยเราตั้งใจแล้วมันเห็นผลอะ
เพลลิซ่า
แต่จะพุทธจะมีปัญหาเรื่องเล่นค่อนข้างห้าวนิดนึงเพราะว่าเราทำ damage เก่งแต่ position เราค่อนข้างแย่
Go back line go back line
ชี้กดได้นะได้นะ
โอเคโอเคคิดอยู่คิดอยู่ โซเจอร์ไอมาโซเจอร์เมอร์ซี่เน็กเมอร์ซี่เน็กเมอร์ซี่เน็ก ปัดวัด ปัดตุปัดตุ ตีกาย
พี่พุทธครับ solo sup เซิร์ฟสี่ไป จี เอ็ม ยากไหม ไม่ถึงกับเรียกว่ายากแต่ก็ไม่ได้ถึงกับเรียกว่าง่ายครับกลางๆแล้วกัน กลางๆแล้วกัน อืม รถถังเทพว่ะยังดุ Overwatch ทีม โอ ทู Blast นี่เป็น Academy ของซันฟานใช่ไหมครับ ใช่ครับ จริงๆ จะใช้คำว่าเป็นเป็น Academy ก็ไม่ได้ คือแต่ตอนเนี้ยมันเขาเขาคือทีม Academy ของซานฟานอย่างเป็นทางการ แต่เมื่อก่อนนะไม่ใช่ คือเหมือนกับว่า โอ ทู Blast เนี่ยเป็นทีม Contender ทีมหนึ่งซานฟานก็เป็นทีม Overwatch ทีมหนึ่งแต่โอแต่ซานฟานเนี่ยไม่ได้ทำทีม Academy เขาก็เลยไปจับมือกับ โอ ทู Blast ว่าสนใจมาเป็นทีม Academy ของเราไหม เพราะว่าทีมนายเนี่ยผลิตแต่ผู้เล่นดีๆทั้งนั้นเลย อ่า